นี่เจ้านะได้ยินหรือยังเจ้าเด็กโจหยวนนั่นกำลังจะประลองกับจูเย่วในเทคนิคร่างมายา เขากำลังประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป เฮ้ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความเห็นบางอย่างเกี่ยวกับเขาสินะ อย่างซิลอันดับที่3ใน10สุดยอดศิษย์แห่งเทือกเขารอบนอก เขายังไม่มีคุณสมบัติมากพอให้ข้าต้องไปใส่ใจ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเจ้าเล่ห์นักจงใจเข้าใกล้หงอี้เพื่อผลประโยชน์จากสายสัมพันธ์ของนาง และเมื่อไม่นานมานี้เขากับหงอี้พบกันบ่อยเกินไป หาเจ้าเด็กนั้นช่างโชคร้ายที่ดันไปเข้าตาเจ้า แต่ดูเหมือนว่าข้าคงไม่จำเป็นต้องลงมือ หากเป็นเพียงแค่การแข่งขันเทคนิคร่างมายา จู่เย่วก็ควรจะสามารถกดดันเจ้าเด็กนั้นได้ จู่เย่วเองก็เจ้าเล่ห์ไม่น้อย และเป็นไปได้สูงว่าเขายังซ่อนพลังที่แท้จริงของตนเองเอาไว้ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้เจ้าชายยาโจกจากทวีปอันห่างไกลกล้ามาขโมยผู้หญิงของข้าอย่างนั้นหรือ เมื่อถึงวันแข่งขันพวกเราจะไปดูการแสดงนี้ด้วยกัน นี่โจหยวนเจ้าโอเคหรือเปล่า2 วันที่ผ่านมาเจ้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ จูเย่วมีจุดเริ่มต้นที่นำหน้าข้าไปมากในการฝึกฝนเทคนิคร่างมายา ดังนั้นแน่นอนว่าข้าต้องเร่งการฝึกฝนของตนเอง เป็นความพยายามครั้งสุดท้ายที่รีบเร่งสินะ แล้วถ้าข้าช่วยเจ้าราข้าสามารถหาคนย้ายจูเย่วกลับไปที่เทือกเขาภายในได้ เอ๋ไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นคนที่เกลียดพวกคนที่มีเส้นสายที่สุดหรอกไม่ใช่หรอกหรือ ข้าเพียงพูดไปเพราะนึกถึงเหล่าศิษย์แห่งเทือกเขารอบนอกที่กำลังเรียนเทคนิคร่างมายาเท่านั้น อีกอย่างเจ้าเคยสัญญาว่าจะช่วยข้าบรรลุระดับที่2ของเทคนิคร่างมายา ถ้าสิทธิ์ในการสอนของเจ้าถูกแย่งไปแล้วข้าจะทำอย่างไรเล่า ขอบคุณสำหรับความหวังดีของเจ้านะ แต่จะดีกว่าถ้าข้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยตัวของข้าเอง ฮือ ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะดื้อรั้นไปได้อีกนานแค่ไหน ข้าคงจะเข้าใจได้หากโจหยวนตอบตกลง แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงจะน่าผิดหวังมิน้อยเลย ข้าทำได้เพียงหวังว่าเขาจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงฝึกฝนให้หนักเข้าไว้ล่ะ ข้าอยากรู้จริงๆว่าในช่วงไม่กี่วันนี้เจ้าจะสามารถพัฒนาเทคนิคร่างมายาไปได้ไกลแค่ไหน 5 วันต่อมาที่บริเวณเทือกเขารอบนอกที่จุดนัดพบ พี่ใหญ่ในที่สุดพวกเราก็จะสามารถสะสางความแค้นทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ได้แล้ว หลังจากวันนี้ข้าจะทำให้โจหยวนไม่สามารถเอ่ยคำสามคำนี้ได้อีกเลย ร่างมายา จูเย่วมาถึงแล้ว โจหยวนจะมาจริงๆหรือเปล่านะ โอ้ดูสิลู่เฟิงกำลังมองมาที่พวกเราด้วยล่ะ นะนั่นเขานี่โจหยวนเขามาจริงๆด้วย เขากล้ามาท้าประลองกับจูเย่วในเทคนิคร่างมายา โจหยวนอย่าแพ้นะ พวกเจ้าทั้งสองน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า ผู้แพ้ของการประลองแข่งขันนี้จะสูญเสียสิทธิ์ในการสอนเทคนิคร่างมายาให้กับศิษย์คนอื่นๆ ข้าจะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันนี้เอง นี่เดี๋ยวก่อนสิ เหมือนว่าข้าจะมีปัญหานิดหน่อยกับเรื่องนี้นะ ข้าเชื่อว่ามันจะดีกว่าหากข้าเป็นผู้ดูแลการแข่งขันนี้เอง ใครกันที่กล้า พระผู้อาวุโสจงหมิง ทำไมท่านผู้อาวุโสไม่แจ้งให้ข้าทราบก่อน ถ้าข้ารู้ข้าคงไปต้อนรับท่านแล้ว ถ้าข้ายังไม่ปรากฏตัวออกมา เจ้าคงลืมไปแล้วว่ามีคนอื่นที่อยู่เหนือเจ้าด้วย ข้าจะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันนี้เอง มีใครคัดค้านหรือไม่ ข้าย่อมมิกล้าคัดค้านอยู่แล้วขอรับ หนึ่งในสองผู้อาวุโสแห่งเทือกเขารอบนอก ผู้อาวุโสได้ปรากฏตัวด้วยตนเอง และจะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันระหว่างศิษย์ทั้งสอง นี่มันช่างเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆ ภูเขาลูกนี้ถูกปกคลุมไปด้วยพลังต้นกำเนิดของข้าแล้ว เมื่อเจ้าเข้าสู่พื้นที่เจ้าจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากพลังต้นกำเนิดของข้า มันจะทำให้เจ้ารู้สึกราวกับว่ากำลังแบกภูเขาไว้บนหลัง นอกจากนี้พลังต้นกำเนิดของข้าได้เปลี่ยนเป็นสายลมดาราที่จะโจมตีเจ้า ซึ่งมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เจ้าทำได้เพียงรับมือกับการโจมตีเหล่านั้นด้วยร่างกายของตนเอง สิ่งนี้จะเป็นบททดสอบว่าพลังเทคนิคร่างมายาของเจ้าจะสามารถลดทอนการโจมตีได้มากเพียงใด ผู้ใดที่ไปถึงยอดเขาได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ เอาละเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเจ้าทั้งสองมีข้อคัดค้านหรือไม่ ไม่ขอรับ ในเมื่อพวกเจ้าไม่มีข้อคัดค้าน พวกเรามาร่วมเป็นสักขีพยานกันว่าใครจะเชี่ยวชาญเทคนิคร่างมายามากกว่ากัน โจหยวนข้าขอยอมรับว่าเจ้าพอจะมีความสามารถอยู่บ้าง อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเจ้าคงจะมีที่ยืนในนิกายสางซวนแห่งนี้ได้ แต่ในตอนนี้เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอ ข้าว่าเจ้าควรจะเก็บคำพูดเหล่านี้เอาไว้เมื่อเจ้าสามารถไปถึงยอดเขาได้ก่อนแล้วค่อยพูดคำนี้กับข้าเถิด เตรียมตัว การแข่งขันเริ่มต้นได้ พวกเขาทั้งสองทะยานเข้าสู่พลังต้นกำเนิดของผู้อาวุโสแล้ว พวกเขาจะยังสามารถเคลื่อนที่ภายในนั้นได้หรือเปล่า เทคนิคร่างมายา โห ทั้งสองคนสุดยอดเกินไปแล้ว ไม่มีใครยอมใครเลย พวกเขาทั้งคู่เร็วเป็นอย่างมาก แม้ว่าเทคนิคร่างมายาจะเป็นเพียงเทคนิคระดับสวรรค์ต่ำขั้นกลาง แต่มันก็ยังมีข้อดีอยู่ไม่น้อย เฮ้อ ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็เป็นเพียงกระต่ายยังไงก็ยังเป็นเหยื่อในสายตาของนักล่าที่แท้จริง แล้วเจ้าคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะกัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจูเย่วได้ซ่อนพลังที่แท้จริงของเขาไว้มากแค่ไหน พลังต้นกำเนิดที่ปกคลุมภูเขาเริ่มเผยเขี้ยวเล็บของมัน พลังต้นกำเนิดเปล่งประกายแปลเปลี่ยนเป็นมีดพลังต้นกำเนิดที่ส่องแสงนับไม่ถ้วน โจหยวนและจูเย่วไม่อาจหลบเลี่ยงได้ทำให้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรับมือกับการโจมตีนั้น ตอนนี้พวกเราไปถึงจุดกึ่งกลางแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะให้เจ้าได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเรา จุดชีพจรในร่างของยูเย่วส่องสว่างขึ้นในทันที ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจจำนวนชีพจรของเขาก็เพิ่มจาก 30 เป็น 45 จุด ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นแซงหน้าโจหยวนไปเพียงชั่วลมหายใจเดียว ร่างของเขาพุ่งทะยานไปยังยอดเขาปะทะเข้ากับมีดต้นกำเนิดนับไม่ถ้วนโดยตรง เป็นไปตามคาดเลยแฮะ เขาซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ มันจบแล้วหงอี้สำหรับเขา ความชำนาญในเทคนิคร่างมายาของจูเย่วเหนือกว่าโจหยวนเป็นอย่างมาก ข้าควรทำอย่างไรดี สู้เขานะเสี่ยวหยวน ฮ่าฮ่าฮ่าช่องว่างระหว่างพวกเขากำลังเพิ่มยิ่งขึ้นมากแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้ายังหยิ่งผยองยิ่งนัก แต่ตอนนี้เจ้าก็ควรจะได้ริมรสของมันเสียบ้าง หืมจุดชีพจรในร่างของเด็กคนนี้ เขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกัน ความเร็วของโจหยวนดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุดชีพจรในร่างของเขา พวกมันกำลังถูกปลดล็อกทีละจุด ความสามารถในการรับรู้ของเขานั้นช่างยอดเยี่ยมโดยธรรมชาติ จุดชีพจรของเขาน่าจะถูกปลดล็อกไว้ก่อนแล้ว แต่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ เพราะเวลาไม่เพียงพอ ดังนั้นเมื่อพลังต้นกำเนิดของเขาเริ่มหมุนเวียน จุดชีพจรเหล่านั้นจึงเริ่มเชื่อมโยงกันทีละจุด ปะเป็นไปไม่ได้นะ ความเชี่ยวชาญของโจหยวนพัฒนาไปถึงระดับนี้แล้วอย่างนั้นหรอ จุดชีพจร 48 จุด เขาแซงหน้าจูเย่วไปแล้ว นะนี่มันเป็นไปได้ยังไง บัดซบเอ๋ย โจหยวนเจ้าคิดจริงๆหรือว่า 45 จุดชีพจรคือขีดจำกัดของข้านะ เฮ้นั่นมันอะไรกัน จุดชีพจรของจูเย่วเพิ่มขึ้นเป็น 54 แล้ว ของโจหยวนก็ทะลุ 50 จุดไปแล้วเช่นกัน นี่มันบ้าชัดๆเลย พวกเขาทั้งสองปกปิดพลังที่แท้จริงไว้มากเกินไปแล้ว นี่มันช่างเป็นการแข่งขันที่สูสีจริงๆ จุดชีพจรทั้ง 58 ของข้าได้เปิดออกหมดแล้ว โจหยวนเจ้าบีบให้ข้าต้องทำเช่นนี้ ไม่ว่าต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ข้าก็จะบดขยี้เจ้าให้จมดินไปเลย อะไรกันความเร็วของจูเย่วจู่ๆก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน นี่มันคงหมดหวังแล้วจริงๆ ความเชี่ยวชาญของจูเย่วไปถึงระดับนี้แล้วอย่างนั้นหรอเนี่ย ระดับความชำนาญนี้ของเขาเข้าใกล้ระดับที่2แล้ว เอ๋ทำไมจู่ๆจูเย่วถึงดูเหมือนเพิ่มพลังแบบก้าวกระโดดแบบนั้นได้กัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ศิษย์น้องโจหยวนจะมาถึงระดับนี้ได้ หากเขามีเวลาเพิ่มอีกสักหน่อย การจะไปถึงระดับที่2ก็คงอยู่แค่เอื้อมแล้ว จูเย่วผู้นี้ช่างอาถรรพ์ยิ่งนัก เขากล้าทำเช่นนี้ต่อหน้าของข้าได้อย่างไร เดี๋ยวก่อนนะ เด็กคนนี้กำลังจะ เฮ้อ ดูเหมือนจะเป็นการทะลวงระดับจิตวิญญาณ ทะลวงระดับจิตวิญญาณ ตราวิญญาณถอดรหัสขั้นกายภาพ ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องน่าสนใจจะต้องเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างแน่นอน แสงสีแดงเพลิงเล็กๆปรากฏขึ้นท่ามกลางสายหมอกที่ล้อมรอบจูเยล เป็นไปได้ว่านี่เป็นผลจากโอสถบางชนิดที่บังคับเสริมพลังเทคนิคร่างมายา นี่นะหรือคือพลังจิตระดับกายภาพนะ ข้ารู้สึกได้ว่าประสาทสัมผัสของข้าเฉียบคมขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวข้าดูชัดเจนมากกว่าที่เคย อีกทั้งยังทำให้ข้าสามารถมองเห็นที่มาของพวกมันได้อย่างชัดเจนอีกด้วย มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ ตราวิญญาณถอดรหัส ภายใต้การตรวจสอบของตราวิญญาณถอดรหัส โจหยวนสามารถมองเห็นจุดแสงเล็กๆปรากฏขึ้นทีละจุด มันมีทั้งหมด 14 จุดแสง แม้ว่าการปลดล็อกทีละจุดจะปลอดภัยกว่า แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปลดล็อกทั้งหมดในคราเดียว พลังต้นกำเนิดในร่างกายของเขาเริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรง ก่อนจะพุ่งผ่านเส้นลมปราณของเขามุ่งหน้าไปยัง 14 จุดชีพจรต่อเนื่องกัน จุดชีพจรทั้ง 14 ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยพลังต้นกำเนิดในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ และบัดนี้ 72 จุดชีพจรก็ได้ถูกปลดล็อกอย่างสมบูรณ์แล้ว ระดับที่ 2 ของการทำให้กลายเป็นมายา เทคนิคร่างมายาระดับที่ 2 จู่เย่วข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่าระดับที่ 2 ที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร หืมอะไรนะ ความเร็วของโจหยวนเพิ่มขึ้นอีกแล้ว นะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เอ๋ร่างกายของโจหยวนเขากลายเป็นมายาทั้งหมดไปแล้วอย่างนั้นหรอ มันเป็นไปได้ยังไง ต้องอยู่ระดับที่ 2 แล้วเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ไม่ใช่หรอ เจ้าหมอนี่ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว ปะเป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมร่างกายของเขาถึงกลายเป็นมายาได้สมบูรณ์แบบเช่นนั้น โจหยวนฝึกเทคนิคร่างมายามานานแค่ไหนกันแน่ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้โดยเด็ดขาด มันจะต้องเป็นกลอุบายอะไรสักอย่างแน่ อย่างไรก็ตามข้ายังคงนำอยู่ นั่นมันก็เพียงพอแล้ว ตราบใดที่ข้าไปถึงยอดเขาก่อนเขา ข้าก็จะเป็นฝ่ายผู้ที่ชนะการแข่งขันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วอย่างไรถ้าเจ้ามีพรสวรรค์ที่บ้าคลั่งกัน ยังไงข้าก็จะเป็นฝ่ายชนะ อะไรกัน มะไม่ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เฮือ ผู้ชนะของการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือโจหยวน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโจหยวนจะได้รับสิทธิ์ในการสอนเทคนิคร่างมายา ส่วนจูเย่วจะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้สอนเทคนิคร่างมายา นอกจากนี้เจ้าฝ่าฝืนกฎระหว่างการแข่งขัน ดังนั้นจงเตรียมตัวรับโทษของเจ้าที่หอวินัย ไม่ สะสุดยอดไปเลยโจหยวนชนะแล้ว ต่อไปนี้หากพวกเราอยากจะเรียนเทคนิคร่างมายาก็สามารถมาหาโจหยวนได้ ว้าวเจ้าหมอนี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว เฮ้ยขยะไหลค่า อะไรกัน หงอี้กำลังมองไปที่ร่างของโจหยวนพร้อมกับยิ้มออกมาอย่างนั้นหรอ ข้าได้ลองใช้วิธีมากมายเพื่อพยายามกระชับความสัมพันธ์ของเราให้แน่นแฟ้นขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย แต่หงอี้กับเจ้าเด็กนั่นมีท่าทีเช่นนี้อย่างนั้นหรือ แต่กับข้าเจ้าไม่เคยแสดงท่าทีอะไรเช่นนี้มาก่อน โจหยวนสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนคือการรู้จักที่ยืนของตนเอง มีบางสิ่งบางอย่าง ที่คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดถึงมัน เจ้าไม่ควรจะมายั่วยุข้า